สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือมารีวิวนะครับ เป็นมีดมาเชเต้ยาวนะครับผมสร้างจากเหล็กสปริงรถโฟร์วิลนะครับ ยาวถึง สิบห้า นิ้วนะครับ รวมด้ามอีก แปด นิ้วเป็น ยี่สิบสาม นิ้ว มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับมาเชเต้นะครับ เป็นมีดที่ออกแบบมาสำหรับการฟันนะครับ ผมคมจัดตัดกระดาษนะครับ ฟันของยาวได้เลยนะครับ ฟันหนามนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับ สว่างมีสองเล่มนะครับ อีกเล่มเก็บสิบหกนิ้วนะครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผม คมจัดมากเลยนะครับอีกสองเล่มนะครับ ผมเป็นตลับลูกปืนเยอรมนีนะครับ มีทั้งด้ามเสียบและด้ามประกบนะครับผม ด้ามเสียบนะครับผม สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วนะครับผม คมหวานเจี๊ยบนะครับ สันหนาถึง แปด มิลนะครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งครับอีกเล่มนะครับผมเป็นด้ามประกบไม้พยุงดำนะครับผมพยุงออกเกล็ดสีนะครับผม ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับผมออกแบบมาสำหรับการแข่งขันได้เลยนะครับ คมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมราคาเล่มละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งครับ เล่มที่หนึ่งที่สอง สร้างจากสปริงรถโฟร์วิลนะครับ ยาวอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กว้าง หนึ่ง นิ้ว หก หกหุ่นจุดห้านะครับ สัน หก มิล เล่มที่สอง อ่า สิบห้าจุดเจ็ด นะครับผม อีกหุ่นหนึ่งก็จะ สิบหก นิ้วนะครับผมกว้าง หนึ่งจุดห้า สัน หก มิลนะครับผม หนึ่งสอง เสียขอเสนอราคาเล่มละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท พร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะครับผม ด้ามก็จะเป็นด้ามดาบนะครับ ด้ามก็ยาวอยู่ที่ประมาณ แปด นิ้วนะครับ แปด นิ้วก็ประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ แต่ละเล่มนะครับผม เล่มที่สามเป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะครับยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วจุดหนึ่งกว้าง สอง นิ้วสัน แปด มิลนะครับผมราคาจับต้องได้เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นตลับลูกปืนเยอรมันนะครับผม ยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับผม ด้ามไม้พยุงนะครับ ประมาณ ห้า นิ้วเกือบ หก นิ้วนะครับผม ด้ามประกบเนาะนะครับผม สามารถนำไปแข่งขันได้นะครับผม ยาว สิบ นิ้วกว้าง สองจุดสอง นิ้ว หก หุนสัน แปด มิลนะครับผม ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผมพร้อมฝัก พี วี ซี พร้อมส่งนะครับ สนใจเล่มไหนรีบทักกันมาเลยนะครับผม สนใจสปริงรถโฟร์วิลนะครับสร้างมีด นะครับผมเป็นมีดมาเชเต้ยาวนะครับ ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับ ลูกปืนเยอรมันนะครับเหล็กแข็งหายากเลยนะครับมีทั้งด้ามเสียบกันด้ามเสียบกัน หนึ่งพันสองร้อย บาทด้านประกบนะครับมีดแข่งขัน นะครับผมราคา สองพันแปดร้อย บาทพอแล้วครับผมนะครับ ติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ห้า หก ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับ